รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับไอเดียดีๆเพื่อบ้านสวยๆของคุณกับวิกกี้และรายการ Ideas Today by h e f l e ค่ะ สำหรับวันนี้วิกกี้มีไอเดียมาฝากสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาดีไซน์ของสุขภัณฑ์ที่กำลังเป็นที่นิยมปัจจุบันนี้นะคะ จะเป็นยังไงก็ ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ หากจะพูดถึงส่วนประกอบของห้องน้ำโถสุขภัณฑ์หรือชักโครกเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นพิเศษนะครับ ในท้องตลาดปัจจุบันก็มีให้เห็นหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างด้านขนาด รูปลักษณ์ภายนอก ระบบการชำระล้างที่ทำให้เกิดลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันของสินค้าแต่ละรุ่นแต่ละประเภท ตลอดจนการติดตั้งนะครับ การติดตั้งสุขภัณฑ์สามารถแบ่งได้เป็น 2 ลักษณะนั่นก็คือ สุขภัณฑ์แบบตั้งพื้นและแขวนผนัง ในวันนี้เราจะมาพูดถึงสุขภัณฑ์แบบแขวนผนังกันนะครับ ซึ่งก็คือโถสุขภัณฑ์ที่มีการติดตั้งให้ฐานของตัวสุขภัณฑ์ลอยจากพื้น โดยที่ผนังด้านหลังจะเป็นตัวรองรับน้ำหนักเอาไว้ ข้อดีและวิธีการเลือกใช้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เราตามคุณวิกกี้ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณจิตติ
สวัสดีครับคุณวิกกี้
ค่ะคุณจิตติค่ะพอดีว่าวิกกี้กำลังมองหาดีไซน์ของสุขภัณฑ์ที่กำลังเป็นที่นิยมปัจจุบันเนี่ยคุณจิตติมีอะไรแนะนำให้วิกกี้ไหมคะ
ก็ในส่วนของตัวสุขภัณฑ์ที่กำลังเป็นที่นิยมปัจจุบันเนี้ยก็จะมีในส่วนที่เป็น wall hung toilet ก็คือจะเป็นสุขภัณฑ์แบบแขวนผนัง ก็คือตอนนี้กำลังจะเป็นที่นิยมดังที่เห็นเนี่ยครับผม
ข้อดีมีอะไรบ้างคะคุณจิตติ
ก็ในส่วนของข้อดีของตัว wall hung toilet ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่องความสวยงาม แล้วก็ในส่วนของตัวดีไซน์ที่แตกต่างกับตัวโถสุขภัณฑ์แบบตั้งพื้น ที่จะมีพื้นที่ในส่วนของการทำสะอาดเพื่อป้องกันในส่วนของตัวเชื้อราหรือแบคทีเรียได้ครับผมในส่วนของตัวโถสุขภัณฑ์ก็คือจะเป็นระบบ wash down ก็คือการทำสะอาดแบบครั้งเดียว ซึ่งจะทำให้ช่วยในส่วนของการประหยัดน้ำแล้วก็ทำความสะอาดได้หมดจดครับผมที่เพิ่มเติมก็คือเป็นตัวฝาแบบ soft close หรือฝาเปิดปิดแบบนุ่มนวลนะครับ หากเรามีการเบิ้ลผนังออกมา เราสามารถนำอ
ค่ะ
c เซสซอรี่หรืออะไรเข้ามาตกแต่ง
และเรื่องความปลอดภัยอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องความปลอดภัยนี่ขอเรียนเชิญคุณวิกกี้ที่ด้านหลังได้เลยครับ
ค่ะได้ค่ะ
นี่แหละครับคุณวิกกี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นตัว conceal frame ที่ทำจากแท่งเหล็ก รวมถึงตัวชุดน็อตอุปกรณ์ขนาดใหญ่ ซึ่งจะสามารถทำให้ตัว อุปกรณ์ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักตัว wall hung toilet ได้ถึง 400 กิโลกรัม
อืมค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวผนัง คุณผู้ชมสามารถเลือกอุปกรณ์ ที่มาทำผนังได้เลย โดยไม่ต้องกังวลในส่วนของความแข็งแรงเนื่องจากตัว conceal frame ตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำหนัก ก็อยากฝากถึงคุณผู้ชมนะครับว่าในส่วนของการเปิดสั่งเกี่ยวกับ part ของตัว wall hung toilet เนี่ยเนื่องจากว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้จะมีค่อนข้างหลาย part อยากให้คุณผู้ชมศึกษาข้อมูลก่อนการสั่งซื้อหรือสอบถามได้จากทางพนักงานครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณคุณจิตติสำหรับไอเดียที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับ
สำหรับดีไซน์รูปร่างรูปทรงนั้นได้ถูกออกแบบมาให้แตกต่างกันเพื่อตอบสนองความชอบของผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นทรงเหลี่ยม ทรงกลมมน ตลอดจนดีไซน์ฝารองนั่งของสุขภัณฑ์ซึ่งจะเป็นฝาแบบ soft close เปิดปิดแบบนิ่มนวลปราศจากเสียงรบกวน ลดแรงกระแทกของฝาที่อาจจะก่อให้เกิดการเสียหายของอุปกรณ์ได้ครับ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Ideas Today by h e f e l e หมดลงแล้วนะคะพบกันครั้งหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา 6:55 ถึง 1 ทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครบรอบ 20 ปีเฮเฟเล่แจกทุกภาค แจกทุกเดือน เพียงซื้อสินค้าครบ 500 บาทที่ร้านตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ รับทันทีคูปอง 1 ใบ ร่วมลุ้นรางวัลมูลค่ามากกว่า 3 ล้านบาท ส่งคูปองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 พฤศจิกายน 2557 รีบส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับ